สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับและในวันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการกำจัด spy โดยที่ไม่ต้องพึ่งน้องหมากันนะครับโดยวิธีที่ผมแนะนำนั้นจะเป็นยังไงก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับและนี่นะครับก็เป็นการ test กับเจ้าตัว Yuri clone ครับเจ้าตัว Yuri clone เนี่ยสามารถสะกดจิตเจ้าตัวนี่ครับ spy ได้เลยนะอันนี้ตะกี้ผมไม่ได้แบบกดให้มันที่ไปสะกดจิตเลยนะมันสะกดจิตให้เลยค่าเวลาเข้ามาถึงระยะของการสะกดจิตนะครับ เราลองมา test กับลองขึ้นรถแบบ IFV กับ Battle Fortress ดูครับ อันนี้ผมเอาไปไกล รู้ไหมครับขึ้น Battle Fortress มันไม่สะกดจิตนะเอ้ยขึ้น IFV ไม่สะกดจิตนะครับแต่ว่าขึ้น Battle Fortress สามารถสะกดจิตได้ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งครับว่าถ้าเราเอาเจ้าตัว Yuri clone เนี่ยขึ้น IFV เนี่ยจะไม่สามารถสะกดจิตได้นะครับ แต่พอขึ้น Battle Fortress เนี่ยสามารถทำได้ปกติพอลงรถแล้วก็ไม่สามารถขึ้นรถได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อระวังนิดนึงครับว่า เวลาเราสะกดจิตแล้วเราอย่าเอาลงจากรถนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถเข้าไปในรถได้ และ unit ตัวถัดมาครับที่สามารถกัน spy ได้ก็คือ PSI Commando เจ้าตัว PSI Commando นะครับเนี่ยเหมือน Yuri clone เลยครับค่าเข้าใกล้ระยะสะกดจิตปุ๊บก็โดนเมื่อนั้นนะครับพอหลังจากที่เราเอาเข้า Battle Fortress เนี่ยเราจะไม่เอ้ยขอโทษครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเอาเข้า IFV ปุ๊บอ่ะมันจะสะกดจิตไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาเข้าไปใน Battle Fortress อ่ะมันจะยังสามารถสะกดจิตได้อยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับระหว่างที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมเจออะไรที่น่าสนใจมาคุณดูนะตะกี้ผมเอาไอตัว Yuri clone เนี่ยเข้าไปใน ไอตัวนี้ใช่ไหมครับ IFV ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมว่ามันต้อง ได้มากกว่านี้แป๊บนึงนะ ไม่ได้แฮะ สงวนสิทธิ์เฉพาะ IFV โคตรเท่ครับเดี๋ยวผมต้อง ทำให้ได้ ไม่ได้ดิ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ <laughs> เฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าถ้าเอายูริ มาโคเนี่ยเข้าไปใน IFV แล้วมันจะกลายเป็นแบบ อ๋อผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมมาถึงไม่ได้ พอเวลาเราเอาไอ้ตัวเดี๋ยวนะผมเอา IFV มาอีกคันหนึ่งก่อน นี่ พอหลังจากเราเอา IFV นะครับพอหลังจากที่เราเอาพวกยูริเนี่ยเข้า IFV แล้วอะเหมือนกับอาวุธมันเปลี่ยนไปครับเดี๋ยวดูนะ ถ้าเป็นของเจ้าตัว PSI Commando เนี่ยมันจะกลายเป็นปืนกลเหมือนกับไอตัวซิลครับเดี๋ยว ดูแล้ว ปุ๊บแต่ถ้าเป็นของเจ้าตัวยูริโคนมันจะกลายเป็นแบบปล่อยรังสีอ่ะดูดิ ผมพอเข้าใจแล้วทำไมมันถึงสะกดจิตไม่ได้เพราะมันเปลี่ยนอาวุธหลักนี่เอง เนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเข้าไปใน FB ไม่ได้นะ ลองดิ ลองดูครับ โอ้โห อุ้ยโคตรโหด อุ้ยโหดมาก ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ยังโหดเลย แล้วก็นอกจากเจ้าตัว Yuri clone แล้วก็ PSI Commando นะครับ เรายังสามารถใช้เจ้าตัวฐานสะกดจิตนะครับ ในการกำจัด spy ได้อีกด้วย เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าเจ้าตัวสะกดจิตอย่าง Yuri clone กับเจ้าตัว PSI Commando เนี่ยสามารถสะกดจิตได้ใช่ไหมครับ แต่ว่า Yuri Prime กับไอเนี่ยครับ Mastermind ไม่สามารถสะกดจิตเจ้าตัว spy ได้ <laughs> กระจอกมากครับ ผมไม่เข้าใจเลยครับว่าทำไมเจ้าตัว Yuri Prime ที่เป็นร่างต้นของ Yuri clone เนี่ยมันถึงสะกดจิตไม่ได้ดูดีครับ เดี๋ยวเราลองมา test กันนะครับว่าเจ้าตัวไอ้ Chaos Drone เนี่ยมันจะสามารถหยุด spy ได้หรือเปล่า เนี่ยให้มันเข้ามาในนี้นะ นี่ครับ แล้วเราเอารถเราลองไปใกล้ๆ นี่นะมันแค่ mark ครับ มันแค่ mark ตัว spy นะ แต่ว่ามันไม่หยุดให้ spy โจมตีต่อ เนี่ยครับ โอ้ย แต่มาโดนยูริเราสะกดจิตเฉยเลย นี่ครับ แต่เราควบคุมไม่ได้นะครับ มันโดนหมอกแดงไปแล้วว่ะ เห็นไหม มันกำลังอยู่ในสถานะคลุ้มคลั่งอยู่อะสับสน คลุ้มคลั่งสับสน ทำได้แค่ mark ว่ามี spy วิ่งเข้ามาในบ้านเราเท่านั้นครับ ไอตัว Chaos Drone นะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ และในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ